สวัสดีครับ ท่านผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในห้วงระยะเวลาของปีที่ผ่านมา ท่านเป็นบุคคลที่ช่วยขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม จนบังเกิดผลต่อคุณภาพผู้เรียนอย่างเชิงประจักษ์ ทุกท่านทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่เคยย่อท้อต่อความลำบาก พยายามหาแนวทางการทำงานและนวัตกรรมใหม่ๆ ทำงานโดยร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครองและหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่อง กับผมขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ กับผมดร.ธรัตพล วิทย์บุญประคม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพลามัยสมบูรณ์ แข็งแรง ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยที่ท่านเคารพนับถือ จงปกปักคุ้มครองให้ท่าน ครอบครัว และบุคคลที่ท่านรัก จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ